สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
หวังชิวเอ๋อแทงหอกของนางลงไปที่พื้น
นางเดินไปข้างหน้า และแทงหอกลงบนแขนของเหอเช่โถ หวังชิวเอ๋อดึงแขนของเขาอย่างแรง แกร่ง ทันใดนั้นนางก็กระตุกแขนของเขากลับมาที่เดิม คลื่นความเจ็บปวดอย่างกระทันหันทำให้เหอไช่โถเหงื่อออก แต่เขาก็สามารถควบคุมแขนของเขาได้อีกครั้ง ขอบคุณ เหอไช่โถตอบด้วยรอยยิ้มขมขื่น ในแง่ของอำนาจ เขาไม่ได้ห่างไกลจากหวังชิวเอ๋อมากนัก อย่างไรก็ตาม หวังชิวเอ๋อใช้ข้อได้เปรียบของนางอย่างเต็มที่ เมื่อหวังชิวเอ๋อเดินมาถึงเหอไช่โถ หวยเฮาก็หลับตาลงแล้ว ในการต่อสู้ระยะประชิด เหอไช่โถไม่มีโอกาสต่อสู้กับหวังชิวเอ๋อได้เลย เหอไช่โถ เจ้าเป็นอะไรไหม เสี่ยวเสี่ยววิ่งไปคว้าแขนของเขา ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความกังวล เหอไช่โถหัวเราะเบาๆและพูดว่า ไม่มีอะไรเลย แค่หวังชิวเอ๋อแค่คืนพลังวิญญาณให้กับข้า มันทรงพลังมาก ข้าแพ้ในรอบนี้อย่างยุติธรรมและเหมาะสม เหอชัยโถยกนิ้วโป้งให้นาง ในขณะที่เขาแพ้ เขาก็ไม่หดหู่ใจ เขาดึงตัวเองขึ้นมาจากพื้น และกลับไปที่มุมของเขาพร้อมกับเซียวเซียว เซียวเซียวเท่านั้นที่รู้สึกได้ว่า แม้แต่ตอนนี้แขนของเหอไช่โถก็ยังสั่นเทา เป็นข้อพิสูจน์ว่าการโจมตีของหวังชิวเอ๋อนั้นทรงพลังเพียงใด เมื่อหวังชิวเอ๋อเอาชนะเหอไช่โถได้ เพื่อนร่วมทีมของนางแสดงสีหน้าหลากหลาย คนที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือใต้หัวปิน
เมื่อเขาเห็นหอกของหวังชิวเอ๋อปะทะกับค้อนสงครามสายฟ้า
ทำให้เหอไช่โถล้มลงกับพื้น ใต้หัวปินก็กลืนน้ำลาย เขาไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ถ้าเขาเผชิญหน้ากับหอกของนางด้วยตัวเอง เปยเปยมองไปที่ทีมของเขา และตบไหล่ของหัวอีเฮาเบาๆและพูดว่า ตาเจ้าแล้ว อีเฮา ทำไมต้องเป็นข้าล่ะพี่ชาย หวยเฮามองไปที่เปยเปยด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสา เปยเปยพูดอย่างเป็นธรรมชาติว่า เจ้ารู้จักนางดีที่สุด นอกจากนี้เมื่อเจ้าขอให้เราช่วยดูแลจีเจียเฉิน เราปฏิเสธเจ้าหรือไม่ ไปเถอะ ถึงเวลาแล้วที่จะให้พวกเขาเห็นว่า เจ้าแข็งแกร่งแค่ไหน เจ้าทำได้ หวยเฮามองไปที่เพื่อนร่วมทีมของเขา ราวกับว่าเขากำลังวิงวอนให้พวกเขาทำอะไรสักอย่าง อย่างไรก็ตาม พวกเขาทั้งหมดแสร้งทำเป็นว่าไม่เห็นเขา แม้แต่หวังตงเอ๋อก็ตาม หวยเฮาเดินออกไปอย่างหมดหนทาง และไม่เต็มใจ เขาไม่ต้องการเผชิญหน้ากับหวังชิวเอ๋อ ไม่ใช่เพียงเพราะนางแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะความสัมพันธ์แปลกๆ ระหว่างพวกเขาทั้งสองด้วย เขาไม่รู้ว่าเขาควรเผชิญหน้ากับนางอย่างไร สำหรับสมาชิกคนอื่นๆของเจ็ดประหลาดแห่งซือไลเคอร์ คนเดียวที่มีโอกาสต่อสู้กับหวังชิวเอ๋อคือ เปยเปยและชุยซานเซอ ในขณะที่หวังตงเอ๋อเป็นจักรพรรดิวิญญาณ นางก็ได้ต่อสู้ไปแล้ว และเหอชัยโถก็พ่ายแพ้ เจียงนานนานและเซียวเซียวทั้งคู่ยังไม่ถึงหกวงแหวน เห็นได้ชัดว่าอ่อนแอกว่าหวังชิวเอ๋อ นี่คือเหตุผลที่เปยเปยส่งห้วยเฮาออกไป เมื่อหวังชิวเอ๋อสังเกตเห็นว่าเป็นห้วยเฮา ที่เดินออกมา สีหน้าของนางก็เปลี่ยนไป จากนั้นนางก็สะบัดข้อมือ และดึงหอกมังกรทองของนางขึ้นจากพื้น ชี้ปลายหอกไปที่ห้วยเฮาจากระยะไกล ผู้อาวุโสเฉียนและไช่เหมยเออพยักหน้า หวยเฮาปะทะหวังชิวเอ๋อนี่เป็นการต่อสู้ที่ควรค่าแก่การชม คนหนึ่งใช้พลังของน้ำแข็งขั้นสูงสุด และเป็นวิญญาจารย์วิญญาณยุทธคู่ อีกคนหนึ่งเป็นคนที่มีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุด การจับคู่ระหว่างพวกเขาสองคนย่อมน่าสนใจ แม้แต่ผู้อาวุโสเฉียนก็อยากเห็นว่าใครมีพลังมากที่สุด ในสองคนนี้ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อความแข็งแกร่งของพวกเขาคล้ายคลึงกัน พวกเขาจึงจะสามารถใช้พลังของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ เมื่อเขามองไปที่หวังชิวเอ๋อดวงตาของฮั่วอี้เฮ่าทรยศต่อความรู้สึก หมดหนทาง เขาพยักหน้าให้นางและพูดว่า ได้โปรดเมตตาข้าด้วย หวังชิวเอ๋อพ่นลมหายใจ นางค่อยๆยกหอกมังกรทองขึ้น และดวงตาของนางก็ลุกโชน ไม่มีทางที่นางจะแสดงความเมตตา เหยียนเสาเจอมองทั้งสองคน รอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของเขา จำไว้
อย่าต่อสู้กันจนเลือดตกยางออก
เริ่มได้ ทันทีที่เขาพูด หวังชิวเอ๋อก็เริ่มเคลื่อนไหว เหมือนก่อนหน้า ขาซ้ายของนางกระทืบลงบนพื้นอย่างแรง ทิ้งรอยแยกลึกไว้ ร่างกายของนางพุ่งตรงไปยังห้วยเฮา เมื่อเขาเห็นหลุมที่นางทิ้งไว้ หัวใจของเหยียนเซาเจอก็เจ็บปวด เราต้องการเงินเพื่อซ่อมแซมพื้นที่อีกครั้ง ด้วยพลังวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนี้ เราจะต้องใช้วัสดุอะไร เพื่อป้องกันไม่ให้นางทิ้งหลุมอีก ฮั่วอวี่เฮ่าไม่อยากเพิ่มความเร็วในการต่อสู้ของหวังชิวเออด้วยพลังอันทรงพลังของนาง ความเร็วระยะสั้นของหวังชิวเออทำให้ความเร็วของนางเหนือกว่าวิญญาจารย์เจ็ดวงแหวน ขณะที่เขามองหวังชิวเออซึ่งสวมชุดคลุมสีทองพุ่งมาหาเขา ดวงตาของฮั่วอวี่เฮ่าก็เปลี่ยนเป็นเฉียบคม เงาสีส้มทองปรากฏขึ้นด้านหลังเขา และธิดาหิมะผู้น่ารักก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง นางดีดนิ้ว ขณะมองหวังชิวเออผู้ไร้เดียงสา ซึ่งกำลังวิ่งมาหานางด้วยความเร็วสูง ฮั่วอวี่เฮ่าไม่ยอมถอย ชั้นแสงสีทองเข้มข้นส่องประกายออกมาจากร่างกายของเขา ดวงตาของเขาสว่างขึ้นในทันที เป็นไปไม่ได้ เขาต้องการที่จะต่อสู้กับนางแบบตัวต่อตัวหรือ ทุกคนอุทานในใจ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความกล้าหาญของฮั่วอวี่เฮ่า ในเวลานี้ วงแหวนวิญญาณบนร่างของฮั่วอวี่เฮ่าเริ่มเปล่งประกาย รัศมีสีขาวขยายออก มันคือความอ่อนแอแบบหมู่ ในฐานะวิญญาจารย์ประเภทควบคุม มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปะทะกับนางแบบตัวต่อตัว โดยไม่พยายามทำให้นางอ่อนแอลงก่อน หลังจากที่ใช้ทักษะวิญญาณ ความอ่อนแอแบบหมู่แล้ว เขาก็ใช้
ความสับสนทางจิตกับหวังชิวเอ๋อ
ฮั่วอวี่เฮ่าฉลาดแกมโกงจริงๆ ตอนที่เขาใช้ความอ่อนแอแบบหมู่ มันยังคงมีร่องรอยอยู่ ขณะที่นางสังเกตเห็นว่ารัศมีสีขาวใกล้นาง หวังชิวเอ๋อรวบรวมพลังวิญญาณของนาง และด้วยพลังวิญญาณของสายเลือดมังกรทอง นางสามารถลดพลังของมันได้มากกว่า 80% อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้ความอาฆาตแค้นของนางก็หยุดลง นางยังคงอยู่ห่างจากฮั่วอวี่เฮ่าประมาณ 30-40 เมตร ขณะที่ขาของนางแตะพื้น และพร้อมที่จะพุ่งไปด้านหน้าอีกครั้ง ฮั่วอวี่เฮ่าก็ใช้ความสับสนทางจิตกับนาง การควบคุมเวลานี้เหมาะสมกับเขา แต่มันแย่สำหรับหวังชิวเอ๋อ นางรู้สึกงุนงงในทันที สิ่งนี้ทำให้นางเอนไปด้านใดด้านหนึ่ง ในแต่ละก้าวที่นางพุ่งออกไป ในขณะที่นางก้าวมันทำให้เกิดเสียงตูม สภาพจิตใจของนางทำให้นางสูญเสียสมดุล ร่างกายของนางเอนไปด้านหนึ่ง และนางกำลังวิ่งไปที่นั่นแล้ว
ผลกระทบของความสับสนทางจิต
ได้รับการบรรเทาลงอย่างมากด้วยพลังวิญญาณของนาง ถ้านางเป็นเพียงวิญญาจารย์ธรรมดา ขาของนางคงหักไปแล้ว ด้วยแรงที่นางใช้ ในเวลานี้ฮั่วอวี่เฮ่าได้ใช้ทักษะวิญญาณที่3ของเขา แสงสีม่วงทองสองดวงพุ่งออกมาจากดวงตาของเขา นี่คือ จิตจู่โจม ในฐานะที่เป็นการโจมตีประเภทจิตวิญญาณ เจ้าจะไม่สามารถป้องกันมันได้ แม้ว่าเจ้าจะรู้ว่ามันคืออะไร ศีรษะของหวังชิวเออสะดุด เพราะแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณ ขณะที่นางกำลังจะกลับมาควบคุมร่างกายของนาง นางก็สูญเสียมันไปอีกครั้ง และล้มลงกับพื้น ในขณะนี้หวยเฮาก็ขยับตัว เขาใช้ขาซ้ายผลักออกไปเหมือนกับนาง แม้เขาจะไม่รุนแรงเท่าหวังชิวเออ แต่ความเร็วในการระเบิดของเขาก็เทียบได้กับนาง นั่นเป็นเพราะเขามีอาวุธวิญญาณดับดันสี่อันอยู่ด้านหลัง ร่างกายของเขาส่องแสงสีทองสดใส หวยเฮาเคลื่อนที่ไปหาหวังชิวเออด้วยความเร็วดุจสายฟ้า เขาชกหมัดขวาออกไป แล้วส่งนางลอยออกไป การควบคุมเวลาและทักษะวิญญาณ หวยเฮาทำทั้งหมดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะกลัวแทน เมื่อหมัดของเขาประชันกัน เสียงระเบิดต่ำก็ดังขึ้นกลางอากาศ ร่างของหวยเฮาถูกส่งลอยออกไป หวังชิวเออยิ้ม พวกเขาเปรียบเทียบพลังวิญญาณกัน และนางก็มีวิญญาณยุทธขั้นสูงสุด แต่ในขณะที่หวยเฮากำลังถูกซัดกระเด็นไป หวังชิวเอ๋อก็ไม่ได้ไล่ตาม แสงสีทองส่องออกมาจากร่างทั้งสอง ขณะที่ทั้งสองกำลังปะทะกัน หอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อที่นางเพิ่งจะรักษาสมดุลเอาไว้ได้เล็กน้อย ก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นก่อน จากนั้นนางก็หมุนตัวลงกับพื้น ร่างของหวยเฮาลอยออกไป และธิดาหิมะที่ติดตามเขาไปก็เปลี่ยนไป ดวงตาสีฟ้าเข้มของนาง เหมือนมหาสมุทรที่ไร้ขอบเขต ร่างเล็กๆของนางขยายใหญ่ขึ้น และนางก็กลับคืนสู่ร่างของจักรพรรดินีหิมะ หวังชิวเออตกใจ เมื่อนางมองไปที่จักรพรรดินีหิมะ ด้วยสายตาที่ลึกล้ำ ในชั่วพริบตาต่อมา สิ่งที่ปรากฏต่อหน้านางคือ เกล็ดน้ำแข็งและหิมะที่ไม่มีที่สิ้นสุด จักรพรรดินีหิมะผสานกับเขตแดนน้ำแข็งนิรันดร์ของห้วยเฮา การร่ายรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุด ไม่ใช่เรื่องฉลาดที่จะปะทะกันโดยตรงกับพลังที่บริสุทธิ์ของมังกรทอง หัวอีเฮารู้ว่าเขาไม่มีโอกาสในการปะทะกันแบบตัวต่อตัว เพื่อเอาชนะหวังชิวเออ เขาต้องใช้ความได้เปรียบของตัวเองให้มากที่สุด
เปยเปยพูดถูก
ในบรรดาทุกคนที่นี่ เขารู้จักหวังชิวเออดีที่สุด ผู้ชมรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิที่ลดลงอย่างเฉียบพลัน แม้ว่าการร่ายรำหิมะ แห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุด จะปกคลุมรัศมีเพียง 50 เมตร แต่ความเย็นที่ปลดปล่อยออกมานั้น สามารถสัมผัสได้ทั่วทั้งสนามประลอง นี่เป็นเพราะการฝึกฝนของหวยเฮาไม่สูงพอ เมื่อเขามีพลังมากขึ้น เขาจะสามารถควบคุมความเย็นได้ ในระดับที่มันจะไม่รั่วไหลออกมา ไม่เพียงแต่จะช่วยประหยัดพลังวิญญาณ แต่พลังของมันจะแข็งแกร่งขึ้น ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบด้วย หิมะกองใหญ่เริ่มไล่รำในอากาศ และฮั่วอี้เฮ่าก็หายไปท่ามกลางหิมะ เกล็ดหิมะจำนวนนับไม่ถ้วนที่มีรูปร่างเหมือนมีดล้อมรอบหวังชิวเออ และภายใต้ความหนาวเย็นสูงสุด ก็เริ่มโจมตีนาง นางยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับเขยื้อน นางไม่ได้พยายามตามหาฮั่วอี้เฮ่าด้วยซ้ำ นางกวัดแกว่งหอกมังกรทองของตัวเอง นางดูสงบนิ่งมาก นางหลับตาลง สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงรอบตัว ร่างกายหญิงสาวมีแสงสีทองบางๆ ชั้นหนึ่งห่อหุ้ม แต่แสงที่ดูบางเบานี้กลับเป็นหิมะที่พุ่งมาใส่นาง ราวกับใบมีดเล็กๆ เอาไว้ได้ หวังชิวเอ๋อกำลังยืนอยู่กลางการไล่ลำหิมะ แห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุด พลังจิตวิญญาณของนางก็หมดลงเช่นกัน ไม่ว่านางจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าเขตแดนนี้ ฮั่วอี้เฮ่าสามารถผสานพลังวิญญาณกับพลังจิตวิญญาณเพื่อโจมตีนางได้ การร่ายรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดทำงานได้ดีขึ้นในสถานะที่มีอากาศหนาวเย็นและเปียกชื้น แม้ว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอจะไม่ได้หนาวเป็นพิเศษ แต่การมีอยู่ของทะเลสาบเทพสมุทรที่อยู่ใกล้เคียงทำให้มั่นใจได้ว่าจะมีปริมาณความชื้นในสิ่งแวดล้อมเพียงพอ หวังชิวเอ๋อร่วงลง เพราะนางต่อต้านพลังของเขตแดน และฮั่วอี้เฮ่าร่วงลงเพราะเขาปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขา เมื่อเทียบกันแล้ว พลังจิตวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่านั้นถูกใช้ไปน้อยกว่ามาก เพราะยังไงเสีย เขาก็เป็นคนที่ปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาเอง นอกจากนี้ ในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นมาก พลังจิตวิญญาณของเขาก็ฟื้นฟูได้เร็วกว่าหวังชิวเอ๋อด้วยความช่วยเหลือจากธิดาหิมะ แม้ว่าระดับการฝึกฝนของเขาจะไม่สามารถเทียบได้กับหวังชิวเอ๋อแต่พลังจิตวิญญาณของเขาก็ยังถูกนางเก็บเกี่ยวได้มากกว่าเขาเสียอีก แต่ถึงอย่างนั้นฮั่วอี้เฮ่าก็ยังเป็นราชาวิญญาณ5วงแหวนอยู่ดี และหวังชิวเอ๋อก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวน ถ้าหากทั้งคู่มีวิญญาณยุทธสูงสุดที่แข็งแกร่งที่สุด ทั้งคู่ก็จะมีพลังจิตวิญญาณที่คล้ายคลึงกัน แต่หากพวกเขายังคงใช้พลังจิตวิญญาณไปแบบนี้ ในขณะที่พลังจิตวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่าลดลงช้ากว่าเดิม พลังจิตวิญญาณของฮั่วอี้เฮ่าก็ยังคงต่างจากหวังชิวเอ๋ออยู่มาก ไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นคนแรกที่พลังจิตวิญญาณหมดลงฮั่วอี้เฮ่าปลดปล่อยการร่ายรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดออกมา
ไม่ใช่แต่เพียงทำให้ศัตรูอ่อนแอลง
ไม่อาจรับมือกับหวังชิวเอ๋อซึ่งหน้าได้ พวกเขาผ่านอะไรมามากมายด้วยกัน และเขาก็ไม่อยากสู้กับนางตั้งแต่แรก อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขากำลังมองหาโอกาสอยู่เช่นกัน
หากอยู่ในเขตแดนของเขา
หวังชิวเอ๋อจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่งเทียบกับการปิดผนึก การรับรู้ของมังกรทองของนางด้วย ขณะเดียวกัน หวยเฮาก็สามารถรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของนางได้ตลอดเวลา หวยเฮาต้องการให้หวังชิวเอ๋อ
อ่อนแอลงเล็กน้อย
และเขาก็มีโอกาสที่จะเอาชนะนางได้ ดังนั้นเขาจึงรอ
แต่ถ้าเขาแพ้ให้กับหวังชิวเอ๋อ
นางก็จะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกรอบ เพราะการร่ายรำหิมะ แห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุด จะทำให้พลังจิตวิญญาณของนางหมดลง ในฐานะวิญญาจารย์ เทคนิคของฮวยเฮาในเรื่องนี้ ถือว่ายอดเยี่ยม
หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะตกลงไป
ในกับดักของฮวยเฮา นางยืนนิ่งไม่ขยับเขยื้อน ร่างของนางเหมือนรูปปั้น และหอกมังกรทองของนางก็สัมผัสพื้นผิวดิน อย่างเงียบๆ โดยไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ภายใต้เงื่อนไขนี้ หวังชิวเอ๋อดูเหมือนจะเต็มไปด้วยจุดอ่อน อย่างไรก็ตาม ยิ่งนางปรากฏตัวเช่นนี้ หวยเฮาก็ยิ่งไม่กล้าแตะต้องนาง หวังชิวเอ๋อไม่ได้เร่งรีบ หวยเฮาเองก็เช่นกัน เมื่อเขาปล่อยทักษะวิญญาณ การร่ายรำหิมะ แห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดออกมา เขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในขอบเขต พลังวิญญาณของเขา เขายังไม่คุ้นเคยกับมันมากนัก ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของเขาได้ในตอนนี้ นี่เป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขา ที่จะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลง พวกเขายืนนิ่งกันอยู่ ผู้ชมทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้สึกอึดอัด ยิ่งการร่ายรำหิมะ แห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดดำเนินไปนานเท่าใด อุณหภูมิก็ยิ่งลดลง หลังจากนั้นไม่นานอุณหภูมิในสนามประลองทั้งหมด ก็ลดลงถึง-20 องศาเซลเซียส แท่งน้ำแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นบนโครงสร้างของสนามประลอง นักเรียนคนอื่นๆถูกบังคับให้ใช้พลังวิญญาณ เพื่อต้านทานความหนาวเย็น ฉุยซานซือถามว่า อุ๋ยเฮากำลังต่อสู้ หรือออกเดทกันอยู่กันแน่ ทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรเลย เปยเปยมองเขาด้านหน้าและพูดว่า อย่าพูดไร้สาระ ขณะที่เขาพูด เขาก็เคลื่อนไหวไปหาหวังตงเอ๋อ ฉุยซานซือยิ้มเยาะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ถ้าอุ๋ยเฮากล้าทิ้งเจ้า ตงเอ๋อ ข้าจะ ข้าจะทุบตีเขาจนฟันร่วงถึงพื้น เดิมทีเขาต้องการที่จะล้อเล่น แต่หลังจากที่เจียงนันๆที่อยู่ถัดจากเขา
บิดเอวของเขา
ฉุยซานซือก็เปลี่ยนกลยุทธ์ทันที ตงเอ๋อหัวเราะและพูดว่า ทำได้ดีมากศิษย์พี่หญิงสี่ ดูแลเขาให้ดี เพื่อที่เขาจะได้หยุดพูดเรื่องไร้สาระออกมาทุกวัน ศิษย์พี่สามเป็นคนกะล่อน ดังนั้นพี่ควรจับตาดูเขาไว้ เจียงหนานนานแค่นเสียง ถ้าเจ้ากล้า เจ้าก็หนีไป ถ้าเจ้าหนี เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องกลับมาอีก ข้าจะไม่สนใจ ฉุยซานสือหันไปหานางและยิ้ม หนี ข้าจะหนีไปไหนได้ ไม่ว่าข้าจะวิ่งหนีแค่ไหน ข้าก็จะหนีจากฝ่ามือของพี่นานไม่ได้ ถ้าเจ้าดึงข้าเบาๆ ข้าจะกลับมาหาเจ้า และยอมรับการลงโทษทุกอย่างที่เจ้าต้องการ เจียงหนานหนานพูดด้วยความโมโห เลิกพยายามใช้ลิ้นกระล่อนได้แล้ว อย่าไปสร้างปัญหาให้กับอุยเฮากับหวังตงเอ๋อ เข้าใจไหม ขอรับ ฉุยซานเสือตอบรับทันที หวังตงเอ๋อไม่ได้กังวลอะไร เพราะนางพอจะเข้าใจว่าหัวอีเฮาคิดอะไรอยู่ เขาอยากทำให้นางอ่อนแอลง แต่นางก็ยังรู้สึกไม่สบายใจที่หัวอีเฮาไม่ได้สู้กับหวังชิวเอ๋อตรงๆ นางมีสถานะแบบไหนในใจเขากัน เมื่อเวลาผ่านไป หวยเฮาก็ได้ปลดปล่อยเขตแดนของเขาในระยะหนึ่งแล้ว ถ้าเขายังคงดำเนินต่อไปในลักษณะนี้ เขาอาจจะไม่สามารถรักษาไว้ได้นาน หวังตงเอ๋อรู้จักหวยเฮาดีที่สุด เมื่อนางทำการคาดการณ์นี้ หวยเฮาซึ่งซ่อนตัวอยู่ในการร่ายรำหิมะของน้ำแข็งขั้นสูงสุดก็เริ่มเคลื่อนไหว ราวกับเกล็ดหิมะ หวยเฮาค่อยๆเดินออกมาหาหวังชิวเอ๋อในเขตแดนนี้ เขาเป็นผู้ควบคุมโดยธรรมชาติแล้ว สัญญาณทั้งหมดของเขาจะถูกปกคลุมด้วยเขตแดน หวยเฮายื่นมือออกไป ในขณะนี้พวกมันมีสีที่แตกต่างกัน มือซ้ายของเขาเป็นสีฟ้า และมือขวาของเขาเป็นสีขาว จากนั้นมือทั้งคู่ก็ตกลงมาที่หลังของหวังชิวเอ๋อ พลังจิตวิญญาณของเขาไม่สามารถคงสภาพไว้ได้นาน ความพ่ายแพ้และชัยชนะอยู่ในกระบวนท่านี้ ถ้าเขาชนะนั่นก็คงจะดี แต่ถ้าเขาแพ้ เขาจะทำให้พลังจิตวิญญาณของนางหมดลง และนั่นก็ยังดี เมื่อเขาเห็นหวังชิวเอ๋ออยู่ตรงหน้า หวยเฮาก็ชะงักไปชั่วขณะ แต่เขากำลังจะวางมือซ้ายลงบนหลังของนาง มือซ้ายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยผนึกเพชร ซึ่งเปล่งแสงสีน้ำเงินที่ดูลึกลับออกมา อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้หวังชิวเอ๋อก็เคลื่อนไหว ถูกต้องแล้ว ในนั้น หวังชิวเอ๋อไม่อาจสัมผัสถึงการมีอยู่ของฮั่วเฮาได้เลย นี่คือพลังเขตแดน อย่างไรก็ตาม ในฐานะผู้มีวิญญาณยุทธมังกรทอง สัญชาตญาณของนางจะอ่อนแอแค่ไหนกันเชียว เมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคาม แม้ว่านางจะไม่สามารถสัมผัสถึงสิ่งใดได้ อย่างน้อยนางก็สัมผัสได้ถึงอันตราย หอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อที่อยู่ในมือขวาของนางก็แทงออกไปด้านนอก และปกป้องแผ่นหลังของนางด้วยแสงสว่าง เมื่อหอกปลดปล่อยแสงออกมา มังกรตัวใหญ่ก็คำราม และเสียงคำรามของมังกรก็ดังก้องไปทั่ว ทำให้เกล็ดหิมะที่อยู่รอบๆหายไป แต่สิ่งนี้ยังคงอยู่ในทักษะ การร่ายรำหิมะแห่งน้ำแข็งขั้นสูงสุดของฮั่วเฮาจิตสืบค้นของเขานั้นอยู่ที่หวังชิวเอ๋อมาโดยตลอด เมื่อนางดึงหอกออกมา ร่างของฮั่วเฮาก็เคลื่อนไหวแล้ว ด้วยการเคลื่อนไหวดังเงาพรายทำให้ร่างของฮั่วเฮาส่องประกาย ทางร่างของเขาเป็นเหมือนกับเกล็ดหิมะ ในขณะที่เขาหลบหลีกหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อ มือซ้ายของเขายังคงพุ่งตรงไปที่นาง แต่ตอนนี้เขาเล็งไปที่เอวของนาง ทันทีที่ความเร็วของฮั่วเฮาเพิ่มขึ้น จนถึงขีดสูงสุด ในขณะที่หวังชิวเอ๋อใช้หอกมังกรทองของนางโดยพลังวิญญาณทั้งหมด ปฏิกิริยาของนางก็ช้าลงครึ่งจังหวะ ด้วยจิตสืบค้นของเขาทำให้จังหวะของฮั่วเฮานั้นไร้ที่ติ มือซ้ายของฮั่วเฮากระแทกไปที่เอวของหวังชิวเอ๋อทำให้ความเย็นเยือกแผ่ไปยังร่างกายของนาง และด้วยอำนาจของกรงเล็บจักรพรรดินีน้ำแข็งทำให้นางถูกโจมตี พลังวิญญาณอันทรงพลังผลักดันหวังชิวเอ๋อออกไปทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับร่างกายของนาง ไม่เพียงแค่นั้น แต่อะไรที่เรียกว่า ระเบิดน้ำแข็งยังไหลเวียนไปทั่วร่างกายของนาง พร้อมกับน้ำแข็งขั้นสูงสุดอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้เลือดที่อยู่ใกล้เอวของหวังชิวเอ๋อแข็งตัว หวังชิวเอ๋อทรงพลังมากจริงๆ สำหรับคนทั่วไป เอวเป็นจุดอ่อน มันเป็นจุดที่มนุษย์จะได้รับความอ่อนแอ เมื่อเอวบาดเจ็บ ในไม่ช้าก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หวังชิวเอ๋อยังคงยืนนิ่งอยู่โดยไม่ขยับไปไหน เมื่อฝ่ามือของฮั่วเฮาสัมผัสกับเอวของนาง เขาก็ไม่สามารถผลักนางออกไปได้ เมื่อมือขวาของเขาสัมผัสกับเอวของนาง เขาก็รู้สึกได้ถึงความแข็งของแร่เหล็ก น้ำแข็งขั้นสูงสุด และเทคนิคระเบิดน้ำแข็ง ได้ส่งผ่านมายังร่างของนางแล้ว แต่ฝ่ามือของเขากลับถูกกระชากกลับมา ในช่วงเวลาสั้นๆ ร่างของหวังชิวเอ๋อก็หมุนไปรอบๆ หอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อหายไปจากมือขวาของนาง ไม่นะ ข้าถูกหลอก ฮั่วอวี่เฮ่าอนุมานได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ อย่างไรก็ตาม ในขณะนี้ประสบการณ์การต่อสู้ที่มากมายของเขาก็ได้ผุดขึ้นมาเช่นกัน หากเป็นคนอื่น พวกเขาคงพยายามสร้างระยะห่างทันทีที่รู้ว่าพวกเขาถูกหลอก อย่างไรก็ตาม ฮั่วอวี่เฮ่าก็รู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะทำเช่นนั้น เขาได้เห็นความเร็วและความแข็งแกร่งของหวังชิวเอ๋อในการต่อสู้ระยะประชิด แม้ว่าเขาจะอยู่ในเขตแดนของเขาก็ตามที เขาไม่สามารถหลบหนีได้ ถ้าเขาสูญเสียแรงกดดันนี้ไป เขาอาจจะไม่สามารถหลบการโจมตีครั้งต่อไปของนางได้ด้วยซ้ำ ต้องรู้ว่าพลังวิญญาณของเขาได้หมดลงอย่างมาก ดังนั้นฮั่วอวี่เฮ่ายังไม่หนี เขาใช้มือขวาของเขาฟาดออกไป ด้วยความเร็วราวกับสายฟ้า ในขณะที่พยายามจะตบไหล่ของหวังชิวเอ๋อเขาต้องตบลงจุดที่เจ็บมากที่สุด ในเวลาเดียวกัน เขาก็ใช้เกราะจักรพรรดินีน้ำแข็งปกคลุมตัวเอง แสงสีเขียวอมฟ้าส่องประกายออกมา ในขณะที่เขาปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยวของจักรพรรดินีน้ำแข็งออกมา ในแง่ของความเร็วในการตอบสนอง ฮั่วอวี่เฮ่าสามารถพูดได้ว่าทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขารู้สึกว่าฝ่ามือที่โจมตีไปก่อนหน้านี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์แบบ เทคนิคระเบิดน้ำแข็งถูกใช้งานไปแล้ว อย่างไรก็ตาม เขาลังเล และไม่ยอมให้มันระเบิดในทันที เพราะเขาไม่รู้ว่านางจะสามารถรับมือกับเทคนิคระเบิดน้ำแข็งได้หรือไม่ ถ้ามันระเบิดที่เอวของนางจริงๆ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดา ฮั่วอวี่เฮ่าทำหลายอย่างมาก แต่หวังชิวเอ๋อทำเพียงแค่ท่าง่ายๆ นับตั้งแต่ที่นางเริ่มการกระทำทั้งหมดของนางก็เป็นไปอย่างราบรื่น นางแทงหอกมังกรทองในมือขวาออกไป จากนั้นนางก็ปล่อยมือทันที ทันทีที่ฮั่วอวี่เฮ่าแตะเอวของนาง ร่างกายของนางก็แข็งทื่อไปชั่วขณะ จากนั้นนางก็เตรียมจะต่อย ในขณะที่ต่อต้านเขตแดน หวังชิวเอ๋อก็ได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณแรกของนาง ร่างมังกรทอง เพื่อให้แน่ใจว่าฮั่วอวี่เฮ่าจะติดกับ เมื่อนางถูกโจมตี นางไม่ได้เสริมพลังวิญญาณ มีเพียงการกระทำแบบนี้ นางจึงจะสามารถสร้างความสับสนให้กับจิตสืบค้นของฮั่วอวี่เฮ่าได้อย่างแท้จริง
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนค่ายาแก้ไอ
แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ